กำลังตำตะไคร้ สิหมักไก่ครับพี่น้อง แต่หมักแล้วแหละ มันเป็นสีแดงแล้วเด้นะ นี่หมักแล้วแหละ เหลือแต่ตำตะไคร้ใส่ซื่อ นี่ ตำตะไคร้ มาเบิ่งขั้นตอนนี้บาดนี้
อันนี้บ่พอ สีบ่พอ
สีก็บ่อยากพอจักหน่อยบ่ จั่งใด หมักไก่ เฮ็ดสมักไก่ไว้ขายครับ หมักตอนเช้า
อะไร
ตอนเย็น
บ่ เป็นแค่นี้
อันนี้มีหยังอันนี้
สีบ่ได้ บ่ สีบ่ทันได้
สีทันได้
ตัวนี้ได้แล้ว บ่ทันได้
เออ ตัวนี้เรียบร้อย ตัวนี้รอไปปิ้งตอนเย็นอันนี้ ตัวนี้ยัง เดี๋ยวไปหาซื้อสีก่อน สีไม่ค่อยได้
มีดฟันถืกนะ มันเลยเน่า <laughs> มันเลยนั่น มันเลยนั่น
มีดหยัง
กล้วยนะวะ มีดฟันถืกมัน
สีสันสดใส สูตรศาสตร์
แล้วไปน้ำแล้ว เขาจะมีทางไป โอ้ย ไปน้ำ เขาจะมีทางไป
อันนี้กำลังสิย่างมื้อนี้แหละครับ ย่าง อันนี้เสียบไม้ก่อน เสียบไม้จักบาทนี่ เสียบ
10 บาท
อันนี้ไม้ 10 บาทเนาะ
โครง 5 บาท
โครง 5 บาท
จักโมงว่าไปเอาแบตมาใส่รถ
สิย่างแล้วมื้อนี้
รถมันบ่มีไฟ แบตมันเบิด
ขายหน้าบ้านพี่น้อง หน้าบ้าน เตากำลัง ถ่านกำลังขึ้นเตา กำลังดี ถ่านก็บ่ไกล บ้านหนองเขียน บ้านหนองเขียน ทางนี้ออกบ้านแฝกพี่น้อง ออกบ้านแฝกทางนี้ มื้อนี้ฝนคือสิบ่ตกดอกเนาะ คือสิได้การอยู่ดอก อันนี้ออกไปตากแดดโนนตูม ตากแดดโนนตูม ผักบุ้งก็สวยๆ ผักบุ้ง มีแต่ยอดมัน กล้วย
ก็จะเอาแล้ว
กล้วยหอม คนเอาแล้วอันนี้
กล้วยหอมเนาะ กล้วยน้ำว้า
เออ กล้วยน้ำว้า มีคนเอาแล้ว
กล้วยน้ำว้า
บ่ยากดอก
ตลาด
กำลัง ถ่านกำลัง แม่ค้ากำลังเสียบถ่านอยู่ เสียบมันไก่อยู่
ว่าเสียบถ่าน
กำลังเสียบไก่ เว้าแล้วว่าเสียบถ่าน เสียบไก่ มาครับ อุดหนุนเด้อ 5 บาท 10 บาท บ่แพง สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เปิดร้านเด้อครับเด้อ เปิดร้าน ร้านไก่ย่าง กำลังย่างอยู่นี่ มาอุดหนุนก็ได้ ไก่ย่าง ควันกุ้มๆ อยู่ มื้อนี้ก็ได้ ไก่ก็เอามา ลงเตาบาด ลงเตา อันนี้เป็น 5 บาท ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ โครง โครง 5 บาท โครง วาง ปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเลย โครง มันจะมีอยู่สองอย่างพี่น้อง มีโครงกับตูด ตูดไก่ ไผมักตูดไก่ก็มาเด้อครับ ตูดไก่ โอ้ย แต่แซ่บคักวะ สีสันมันนี่ เนาะ อันนี้เนื้อเด้อ นี่เนื้อนี่ เนื้อไก่อันนี้ นี่พวกเนื้อมันนี่ ไม้ละ 10 บาทเนื้อนะ เนื้อไม้ละ 10 บาท เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุม นี่ครับ เต็มแล้ว หลายอย่าง เต็ม หลายอย่าง เออ เอาท่า อ้าว พริกบาดนี่ แล้วครับพี่น้อง สุกแล้ว
กำลังเหิมนะคะ
น่ารับประทาน
กำลังเหิม
กำลังเหิม ใจเย็น
บ่ทันสุก
แม่ค้าก็บ่ต้องเร่งเด้อ ให้มันได้กินแซ่บๆ มาก็เอามาลงนี่ เอามาลงนี่ ขายยามมื้อเช้า เลขเข้ามา เลขเข้ามาพี่น้อง พู้น แผนกเสียบก็อยู่พู้น หลาย เรียบร้อย น้าแหลมเราสัก 20 บาทเด้อ
โค้งบ่
เออ โค้งนะ นี่ โค้ง โค้งละ 5 บาทครับพี่น้อง 20 บาท มีคนเอา ก็สิเอามาตั้งไว้นี่ นี่ เบิ่งร้านค้าก่อน หน้าร้าน นี่ สุกแล้ว สุกแล้ว นี่ละ โอเคครับ ราคาถูกๆ ราคากันเอง